จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน้อย หรือผบตรน้อย กลายเป็นตำนานแมวเก้าชีวิต แล้ววันนี้เส้นทางสายมูของพี่โจ๊ก บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล นอกจากจะเป็นมือปราบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว ยังเป็นสายมูไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร หากพูดถึงนายตำรวจที่มีเส้นทางชีวิตโลดโผนที่สุดในยุคนี้ คงหนีไม่พ้นชื่อของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล เจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิต จากเด็กหนุ่มลูกตำรวจชั้นผู้น้อยในจังหวัดสงขลา สู่การก้าวขึ้นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง แห่งกรมปทุมวัน และเมื่อถึงจุดสูงสุด ชีวิตกลับพลิกผันเผชิญมรสุมลูกใหญ่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเส้นทางชีวิตของเขา พร้อมตามรอยเส้นทางแห่งศรัทธา และเดินสายมูเตลูในวันที่บิ๊กโจ๊กพ้นจากตำแหน่ง ดาวรุ่งสีกากีกับฉายาผบตรน้อย เฮ้ยฉายานี้เขาพูดกันจริงๆนะในสตช.จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บิ๊กโจ๊ก full power มาก ช่วงที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อยู่ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี โอ้ตอนนั้น full power มากครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยนะครับ เกิด เมื่อเดือนตุลาคมปี 2513 ที่จังหวัดสงขลา เป็นหัวหน้านักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 47 วงเล็บนรต 47 และนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ทำให้เส้นทางสีกากีของเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในปี 2555 เขาขึ้นเป็นผู้กำกับสภอ.หาดใหญ่ ดูแลพื้นที่สีแดงในแดนใต้ ก่อนที่ปี 2558 จะได้รับเลื่อนยศเป็นพลตำรวจตรี ตำแหน่งผู้บังคับการ ประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่ประสานงานกับบิ๊กป้อมครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นในปี 58 นะ เห็นยังพี่โจ๊กเรามาตั้งแต่ปี 58 นะ มรสุมชีวิตเกิดขึ้นได้ยังไง และเขาไปเยียวยาจิตใจของรองผบตรยังไง กับมรสุมชีวิต กราฟชีวิตที่กำลังพุ่งทะยานก็ต้องสะดุดในปี 2562 คำสั่งฟ้าผ่าลงมาจากมาตรา 44 ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ยศในตอนนั้น พ้นจากตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกโอนย้ายไปที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายก ขาดจากความเป็นตำรวจอย่างสิ้นเชิง ในจังหวะที่ชีวิตตกสู่ช่วงสูญญากาศนี้เองทำให้เราเห็นบิ๊กโจ๊กในมุมที่ต่างออกไป เขาเลือกจะใช้เวลาทบทวนตัวเองผ่านเส้นทางสายธรรมและสายมู เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจและหวังปาฏิหาริย์ให้กลับมาสวมเครื่องแบบอีกครั้ง เปิดพิกัดสายมูและการเดินสายทำบุญ ตลอดเวลาที่พ้นจากตำแหน่งใหญ่บิ๊กโจ๊กก็ทำบุญ ปฏิบัติธรรม พึ่งพาพระพุทธคุณตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งไม่ว่าจะเป็นการบวชเรียนที่ประเทศอินเดีย บิ๊กโจ๊กเดินไปอุปสมบทที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียถึง2ครั้ง ครั้งแรกปี 63 ช่วงที่โดนย้ายไปสำนักนายกที่โดนปลดออกจากตำรวจรอบแรก ครั้งที่2ในเดือนพฤศจิกาปี 66 หลังจากไปเกี่ยวกับเว็บพนันของมินนี่ โดยได้ฉายาทางธรรมว่าสุรเชษฐ์โพธิ ผมอ่านถูกใช่ไหมเนี่ย ผู้มีปัญญาเครื่องตรัสรู้ซึ่งเจริญที่สุดด้วยความกล้าหาญพร้อมปิดวาจาปฏิบัติธรรม โอ้พี่โจ๊กนี่สายมูเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ของผมก็มีหลายหลายมูเหมือนกันนะนี่กำไรหลวงปู่ศิลาครับ แบงค์เทามีทอนฮะอยู่ในตะกร้านะครับหยิบได้เลยนะครับ วัดบึงกระดานจังหวัดพิษณุโลกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อเขาเดินทางไปไหว้พระอุปคุตพระอรหันต์แห่งโชคลาภพร้อมประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา ไฮไลท์คือมีการชักดาบเหล็กน้ำพีออกจากฝักเล็กน้อยพร้อมกล่าวคำบูชาต่อหน้าพระพรหมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอธิษฐานจิตขอพึ่งบารมีให้กลับเข้าเป็นตำรวจอีกครั้ง หลังจากนั้นก็ไปที่วัดศาลาปูนวรวิหารจังหวัดนครศรีอยุธยาบิ๊กโจ๊กเดินทางไปขอพรกับหลวงพ่อแขนลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดซึ่งเชื่อกันว่าขอพรอะไรก็สมหวัง โดยเขาถึงขั้นเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารถวายหลวงพ่อแขนลายด้วยครับ นอกจากนั้นยังไปวัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครตามชื่อของวัดที่สื่อถึงการชนะอุปสรรคทั้งปวงบิ๊กโจ๊กมักพาคุณแม่และครอบครัวมาทำบุญที่วัดแห่งนี้อยู่เสมอเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ต่อมาวัดอุดมชัยราชอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนตุลาปี 63 เขาเคยปรากฏตัวบนหลังช้างโปรยทานกว่า 20,000 บาทและร่วมทำบุญทอดจุลกฐินพร้อมถวายพระพุทธรูปปางเปิดโลกเพื่อสะเดาะเคราะห์ ไอปี 63 นี่ละมั้งที่บิ๊กโจ๊กชวนทนายตั้มไปนั่งช้างด้วยกันเพราะว่าเขาส่งภาพมาให้ดูอยู่เดินสายอีสานอุดรธานีและหนองคายในช่วงเผชิญมรสุมคดีล่าสุดเขาใช้เวลาพักผ่อนเดินสายทอดผ้าป่าพาครอบครัวเข้ากราบหลวงพ่ออินวัดป่าบ้านตากและยังปรากฏภาพเดินไปทำบุญที่วัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยจังหวัดชัยนาทอีกด้วย แม้ชีวิตของบิ๊กโจ๊กจะเต็มไปด้วยจุดสูงสุดที่หลายคนอิจฉาและจุดต่ำสุดที่เต็มไปด้วยแรงเสียดทานทางกฎหมายและคดีความ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือความเด็ดเดี่ยวในช่องทางการต่อสู้ทางกฎหมายควบคู่ไปกับการพึ่งพาบารมีแห่งพุทธศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่ต้องพึ่งพาในยามวิกฤตตำนานแมวเก้าชีวิตผู้นี้จะไปต่อหรือพอซัมนี่เราต้องมาตามกันต่อในคลิปหน้าครับและเดี๋ยวคลิปหน้า ในเมื่อบิ๊กโจ๊กชอบสายมูเดี๋ยวไปเจาะกันหน่อยสิบิ๊กโจ๊กเขามีคาถาเด็ดเขามีสายมูเรื่องไหนคลิปหน้านะครับอย่าลืมมาติดตามกันต่อครับกับช่องทนายคู่ใจของรณรงค์แก้วเพชรนะครับจะปรึกษากฎหมายก็ทัก inbox เข้ามา